หวัดดีบิลลี่ นายมาทำอะไรที่นี่ นายไม่เชื่อแน่ ฉันกินข้าวของตัวเอง นายควรลองนะ ถ้า Minecraft กลายเป็นเกม Horror ไง เราเจอกันอีกแล้ว นี่เป็น skin Minecraft ที่แท้จริงของ PewDiePie
ฉันได้ยินมาว่า Minecraft มันน่ากลัวแล้วตอนนี้ นอชโง่หรือเปล่า ฉันคือ
PewDiePie
ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น นี่มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย พวกนี่มันไม่น่ากลัวเลยจริงๆ
วูดดี้ ฝันดีบิลลี่ ฝันดีเหมือนกันนะเฮนรี่
เฮ้ยบิลลี่ นายอยู่ไหน งั้นเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ตด โอ้ โอ้ หลังจากการค้นหาไปหลายชั่วโมง เขาจากไปแล้ว เพื่อนรักของฉันเขาไปแล้ว ไปดีแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เขาหายตัวไป เขาเป็นผีเขา
อะไร ฉันอยู่นี่ นายจะไปไหน ฉันอยากเอาเบียร์มาเซอร์ไพรส์น่ะ
ไงพวกผมเอง หนึ่งเดียวเท่านั้น จัสตินบีเบอร์ ฉันมีข่าวในตำนาน ฉันจะเล่น Minecraft ทุกๆวันเลย เล่นมันทุกๆเซิร์ฟ สำหรับแฟนๆทุกคน ฮะ นั่นใช่คนหรือเปล่า ฉันอาจจะแค่เห็นอะไรบางอย่าง คลิปนี้ต้นฉบับเป็นของ Exploding ที เอ็น ที นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์คลิปล่ะ